นิทานเสียงby คุณป้า เรื่อง เด็กชายกับบ้านบินได้ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่ง เขาเป็นเด็กกำพร้าในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งหนึ่ง ต่อมาไม่นานมีพ่อค้ามารับตัวเด็กชายไปอุปการะ แต่พ่อค้ากลับนำเขาไปเป็นคนรับใช้ เด็กชายต้องทำงานหนักตั้งแต่เช้าจรดเย็นในคฤหาสน์ของพ่อค้า และอาหารที่เขาได้รับก็มีเพียงขนมปังแข็งๆ กับซุปเย็นชืดถ้วยหนึ่งเท่านั้น ห้องนอนของเด็กชายเป็นเพียงห้องใต้หลังคาที่มีสภาพทรุดโทรม ไม่สามารถกันลมฝนหรือลมหนาวได้ ในฤดูหนาว เด็กชายจะใช้ผ้าม่านเก่าๆที่ถูกทิ้งไว้ในห้องใต้หลังคา มาคลุมร่างกายเพื่อให้เกิดความอบอุ่น ทำให้เขาผ่านคืนอันหนาวเหน็บในแต่ละคืนไปได้ วันหนึ่ง เด็กชายถูกใช้ให้ทำความสะอาดปล่องไฟของเตาผิง เขาต้องมุดเข้าปล่องไฟไปกวาดเขม่าจนตัวเขามอมแมมไปหมด ในตอนที่ทำความสะอาดปล่องไฟอยู่บนหลังคา เด็กชายมองออกไปยังที่ไกลๆในป่า เห็นบ้านหลังหนึ่งซึ่งไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน เด็กชายจึงเกิดความสงสัย หลังจากทำงานเสร็จ เด็กชายจึงเข้าไปในป่าเพื่อไปดูบ้านหลังนั้น มันเป็นบ้านที่ดูอบอุ่นน่าอยู่มาก มีใครเพิ่งย้ายมาอาศัยอยู่แถวนี้กันนะ เมื่อไปด้อมด้อมมองมอง ปรากฏว่าประตูบ้านก็เปิดออก เด็กชายชะโงกหน้าเข้าไปดูพลางพูดว่า สวัสดีครับ ที่พื้นบ้านมีกระดาษเขียนว่า เชิญเข้ามา เด็กชายจึงเข้ามาในบ้าน เขาพบกับกระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ มันเขียนว่า เชิญใช้ผ้าเช็ดตัวนี้เพื่ออาบน้ำ บนโต๊ะมีผ้าเช็ดตัวสะอาดผืนหนึ่งวางอยู่ แล้วอยู่ๆ ประตูห้องน้ำก็เปิดออก เหมือนจะเชื้อเชิญให้เด็กชายเข้าไป ตอนนี้เด็กชายเนื้อตัวมอมแมมมาก เขาอยากอาบน้ำอยู่แล้ว จึงหยิบผ้าเช็ดตัวเข้าห้องน้ำไป เขาแช่น้ำอุ่นในอ่างอาบน้ำ แล้วทำความสะอาดร่างกาย ปกติเขาจะอาบน้ำจากบ่อน้ำที่น้ำเย็นมาก ตอนนี้เขาสบายตัวสุดๆไปเลย เมื่ออาบน้ำเสร็จก็พบกับชุดใหม่วางอยู่บนโต๊ะในห้องน้ำ ส่วนเสื้อผ้าชุดเก่าที่ขาดปุปะของเขาได้หายไป มีกระดาษเขียนว่า สวมเสื้อผ้าชุดนี้ เด็กชายสวมเสื้อผ้าที่สะอาดและอบอุ่น เมื่อออกมาจากห้องน้ำ เขาพบว่าบนโต๊ะกลางบ้านมีอาหารอยู่เต็มโต๊ะไปหมด มีกระดาษเขียนว่า กินอาหารบนโต๊ะนี้ เด็กชายกินอาหารบนโต๊ะด้วยความหิวโหย ตั้งแต่เขามาทำงานในคฤหาสน์พ่อค้า เขาไม่เคยได้กินอิ่มเลยสักวัน อาหารบนโต๊ะอร่อยมาก มีทั้งสตูร้อนๆ ขนมปังอบใหม่ๆ มีเนื้อย่างหอมกรุ่น และยังมีขนมเค้กที่ละมุนลิ้นมาก เขากินทุกอย่างจนหมด หลังจากอิ่มแล้ว เขานั่งรอเจ้าของบ้านอยู่นานเพื่อจะกล่าวขอบคุณ แต่ก็ไม่มีใครปรากฏตัวออกมาเลย เด็กชายจึงกล่าวขอบคุณกับบ้านที่ว่างเปล่า แล้วกลับไปยังคฤหาสน์ของพ่อค้า นับจากวันนั้น ไม่ว่าเด็กชายจะถูกพ่อค้าใช้งานหนักอย่างไร เขาก็จะมาที่บ้านหลังนี้เพื่อเยียวยาจิตใจ ยามเขาบาดเจ็บ บ้านหลังนี้ก็จะมียารักษาให้เขา เมื่อเขาหนาว บ้านหลังนี้ก็จะมีผ้าห่มให้เขานำกลับไปยังห้องใต้หลังคา เขาแวะมากินอาหารและรักษาตัวที่บ้านหลังนี้ทุกวัน แต่น่าแปลกตรงที่ บ้านหลังนี้ไม่เคยปรากฏอยู่ที่เดิมเลยสักครั้ง แต่มันก็จะไปปรากฏในที่ที่เด็กชายมองเห็นเสมอ เพราะได้กินอาหารและได้รับการรักษาจากบ้าน เด็กชายก็เริ่มมีเนื้อมีหนัง ไม่ผอมแห้งเหมือนเมื่อก่อน พ่อค้าสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของเด็กชายก็แปลกใจ พ่อค้าคิดว่าเด็กชายอาจจะขโมยของกินหรือยารักษาจากโกดังสินค้าของเขาก็ได้ ดังนั้นจึงได้แอบตามเด็กชาย เขาเห็นเด็กชายเดินเข้าไปในบ้าน เขาพบว่าเด็กชายได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากบ้านหลังนี้ เขาคิดว่าบ้านหลังนี้ต้องเป็นบ้านวิเศษแน่นอน เมื่อเห็นว่าเด็กชายอาบน้ำ กินอาหารในบ้านเสร็จแล้วออกจากบ้านไป พ่อค้าจึงเดินเข้าไปในบ้านบ้าง เขายืนรออยู่นานแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พ่อค้าจึงพูดว่า นี่บ้านวิเศษ ขอทองคำเยอะๆให้ฉันหน่อย ทันทีที่พูดจบ พื้นบ้านก็เกิดการสั่นสะเทือนและเคลื่อนตัวเหมือนคลื่นยักษ์ สะบัดพ่อค้าออกไปทางประตูบ้าน แล้วบ้านก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วบินหายไป พ่อค้าทั้งเจ็บทั้งตกใจ เขาโมโหมาก จึงรีบกลับไปยังคฤหาสน์และข่มขู่เด็กชายให้บอกเกี่ยวกับเรื่องบ้านวิเศษ เด็กชายไม่รู้เรื่องอะไร จึงให้คำตอบไม่ได้ พ่อค้าขังเขาไว้ที่ห้องใต้หลังคา เด็กชายร้องไห้อยู่ตรงมุมห้อง เขาคิดว่าคราวนี้เขาต้องแย่แน่แล้ว แต่ว่าเขากลับรู้สึกถึงลมอุ่นๆจากหน้าต่าง เขาพบว่าบ้านหลังนั้นกำลังลอยอยู่นอกหน้าต่าง เด็กชายจึงปีนหน้าต่างออกไปยังบ้านหลังนั้น บนโต๊ะมีกระดาษเขียนไว้ว่า พวกเราออกเดินทางไปด้วยกันเถอะ เด็กชายพยักหน้าแล้วตอบตกลง จากนั้นบ้านบินได้ก็ค่อยๆลอยออกห่างจากคฤหาสน์พ่อค้าไปเรื่อยๆ แต่แล้วก็หยุดชะงัก เหมือนกับมันคิดอะไรได้ บ้านบินได้พ่นถ่านแดงๆออกจากปล่องไฟ ไปตกยังหลังคาคฤหาสน์ของพ่อค้า ส่งผลให้เกิดไฟไหม้อย่างรวดเร็ว เด็กชายมองสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างตะลึง แล้วก็มีกระดาษปรากฏขึ้นมาเขียนว่า คนไม่ดีต้องได้รับการลงโทษ แล้วบ้านบินได้ก็ลอยหายไปในท้องฟ้ายามค่ำคืน